สีเขาเนี่ยมันแล้วเด็กเด้อ
เฮ้ยบ้านเฮามีโรงสีเดียว ทั้งสีข้าวเหนียวทั้งสีข้าวเจ้า
สีเขาเพิ่นก็ฟ้าวฟ้าว
คิ้วมันยาวเพิ่นเลยฟ้าวสี
แม่น โอ้ เอาขนาดออกมาแต่เนาะเพิ่นนั่นเนาะ
เออเอาแม่นั่น
นะ เป็นจั่งใดก่อเรื่องเรียนเป็นจั่งใด
ก็ ยากอยู่ยังวะ ไอ้จักสิรอดบ่รอดได้เดี๋ยวนี้
เรียนมันจบปีหนึ่งเด้คันว่าจบปีหนึ่งมันขึ้นปีสองเด้
เด้อ มันเป็นจังซั่นติคันบ่จบปีหนึงบ่ได้ขึ้นปีสอง
เออมันก็แม่นตัว
แมตช์หนึ่งอะผ่านไปแมตช์หนึ่ง ผ่านแมตช์หนึ่งเรียนแมตช์สองมาได้
ปากอายคน
ว้าย แม่นบ่ได้ล่ะนี่ แม่นโตบ่นี่ โอ้ย สายบ่ถึง เป็นจั่งใดก่อนนี่
โอ้ย ไปเรียนกรุงเทพเพื่อน
โอ้แต่งตัวแม่
เพื่อนใหม่ลุกใหม่ลุกใหม่เดฟเดฟเดฟ
โอ้เดียบบ่นี่
เอ้ยเดฟ
ป๊า ด
ไม่ได้พ่อกันโดนเติบคิดว่า
ไป ถอนถอนถอน
สุดยอด
มามานั่งนั่งนั่ง เป็นไดก่อนเดี๋ยวนี้ไปอยู่ไสก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้เราไปเรียนต่อกรุงเทพเพื่อน โอ้ คนก็เยอะ รถก็ติดเย็ดแม่ไม่รู้จะติดอะไรกันนักกันหนา
เป็นไดก่อนเรียนหยังก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้เราเรียนเหรอเราเรียนครุศาสตร์เพื่อน รู้จักเปล่าครุศาสตร์
ศาสตร์
สาดเท่าปูนั่งอีดิ
โอ้ไม่ใช่อันนั้นมันเสือ
เอาแมนบัว
ครุศาสตร์น่ะ โอ้ย โอ้ยสุดยอดเลยเพื่อน น้ำอยู่ไหน
สารคามน้ำไม่ต้อง
เอ้ย ฆ่าเราเลยดีกว่า กลับบ้านมาก็จะมาขอตังค์แม่ ไปจ่ายค่าลูเลอร์
จานตะคนญาติเวลอยู่นี่
ไอ้อย่างนั้นคนว่านแววนะ กลับมาจะว่าขอไปขอเงินซื้อตังค์ ขอตังค์แม่ซื้อรูเลอร์ 5,000
ว้าถูก
pencil อีก 2,000 ในกรุงเทพนี่แพงชิบหาย ไม่รู้จะแพงอะไรกันนักกันหนา ปิดเทอมนี้ เราก็จะไปเข้าคอร์ส
เขาก็
เข้าคอร์สอันนั้นมันเขาคอ เข้าคอร์ส
ตัวนี้เป็นบอกภาษาอังกฤษเก่งเนาะ
ธรรมดาเหรอเพื่อนไอเซนคนมันออก
เอาจะคำดูจะคำ
จะคำหนึ่งเนาะ What แปลว่าอะไร
อีหยังล่ะ
คำว่า what เนี่ยมันแปลว่าอะไร
บ่ฮู้จักนำแล้ว
ก็คำว่า what เนี่ย คำว่า what มันแปลว่าอะไร
บ่ได้เรียนบ่รู้จัก
ก็ยังว่าคำว่า what มันแปลว่าอีหยัง
เศร้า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 เหรียญครับเศร้าเหรียญ เอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
อีกแล้ว โต๊ะว่าไหนบอก น้ำบ่มีบ่บ่มีเนาะสารคาม
เอาอีกคำหนึ่ง เชียนิโมตัวลงบัวควายเนาะ
โจตินัทแอนเดโจติเนต
ไม่แม่นยังเขียวที่นัดเดี๋ยวนี้
โจตินัท โจตินัทไปเชียร์อีโม่แล้วเนาะ
โจที่เน็ตเด้อ
ทีนี้ไปเชียร์หน้าแล้วเนาะ จำทูเดโบควยจอมจอม
เดี๋ยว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 แม่นยังอีกแม่นยังอีกจอมจอมเดี๋ยวนี้
จอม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 ก็ตกน้ำแล้วเนาะ
โอ้หาแต่แนวมาบอกนะมึงเนี่ยเนาะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้หมูเฮานี่หมูเฮาหมูเฮา
โอ้
หมูเฮา
โต ได้ยินเสียงบ่ได้นี่ ตัวอยู่อัน จังหวัดใดบ่
เฮาคนเลยแล้ว
บ่โอ้แล้วตัวดิตัวคนเลยบ่นี่
แม่น
บ่เขาก็หนองบัวลำพูตัว
โอ้ยว่าอยู่หนาบ่คือคนเลย
ก็บอกแต่เตะเลยบัดนี้ ตั้งเอาขวดนี้จากมือกูไว้เถอะวะ ใจให้แห้งเถอะ
โอ้ยเขามาจากกรุงเทพ เรามีเพื่อนมาด้วย
มีเพื่อนมานำ
มีเพื่อนมาจากกรุงเทพ
ใช่ละเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไส
เดี๋ยวเขาจะมาเต้นให้ดูเกาหลีเกาหลี เกาหลี เดี๋ยวดูเพื่อนเราเดี๋ยวดูเพื่อนเรา
เกาหลีกินสมบักเสียนบ้านเฮาบ่
แม่นอะไรอันเดียวกัน เอาเพื่อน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  เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อ่ะ
เกาหลีมีพานินนะเว้ย
Test test เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวเราโชว์เต้นเต้น จัดไป
จัดไปเลยเพื่อน เราถอยให้เพื่อนเราเต้นดูเดี๋ยวเพื่อนเราจะโชว์เต้นให้ดูเกาหลีเกาหลี บ้าอะไรวะ โอ้ยไม่รู้แล้วมึงไปอย่างนี้มึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้ว
กังนัมสไตล์
เออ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  เออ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  เขาคือดีแก่หลายแท้ทางเขาไหมโอ้โห
위는 너, 그 위에 나는 너. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈.
อะไรวะ
위는 너, 그 위에 나는 너. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
ขอบคุณครับ